<coughs> สวัสดีครับเพื่อนช่างก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพาไปซ่อมทีวี เอ่อ แอล จี นะครับ แอล จี นะฮะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นกันเลยนะครับ นะครับ แอล จี รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ่อ นะฮะ สามสิบสอง แอล บี ห้าแปดสอง ดี นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นทีวีดิจิตอลด้วยในตัวนะครับ นะครับนี่ก็ เป็น ภาพโดยรวมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสมาดูอาการเสียกันนะครับว่า ทีวีเครื่องนี้นะครับ อาการที่เสียนั้น จะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวเรามาจะมาดูภาพด้วยกัน นะครับ อันดับแรกเราผมได้ทำการเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ ช่วงแรกๆก็จะเป็นไฟ สแตนบายนะที่ติดอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภาพว่ามันจะเป็นภาพยังไง นะครับ เดี๋ยวหารีโมทแป๊บนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะครับ โอเคนะครับขึ้นมาเป็นจอเขียวๆนะครับ จอเขียวๆแล้วก็เป็นเส้นลายๆอันนี้คือภาพที่ปรากฏนะครับ ภาพที่ปรากฏก็คือ เป็นสีเขียวๆนะครับ เป็นสีเขียวๆซึ่งก็ ไม่น่าจะเป็นอาการไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่าทีวีนี้ก็คืออาการเสียของมันนะครับ ก็คือ หน้าจอสีจะไม่ เป็นปกตินะครับคือสีผิดปกติ นะครับก็คือ ภาพที่ได้ก็จะเป็น เป็นเส้นๆนะครับแล้วก็ไม่ชัด นะครับภาพเส้นๆเป็นเส้นๆเป็น ภาพเป็นเส้นๆหยาบๆนะครับก็คือจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะลดเสียงลง โอเคนะครับภาพที่ได้จะเป็นเส้นๆ หยาบๆนะแล้วก็สีก็เพี้ยนด้วยนะครับ สีไม่เป็นธรรมชาติอ่ะโอเคนะครับนี่ก็คือ อาการเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการแก้ไขกันนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับเพื่อนช่างผมก็เลยทำการรื้อ น็อตต่างๆออกไปแล้วนะครับแล้วก็จะลองเปิดฝาครอบนะครับแล้วก็ดูว่า เราจะซ่อมอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเปิดฝาครอบด้วยกันนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็คือข้างในมันนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะมีแผง แผง พี เอฟ ซี นะครับ กับแผง power supply ก็ น่าจะอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็
ไปแล้ว
นะ ดูดีจริงๆ อันนี้ก็คือแผงรวมนะครับ
เจาะที่ดากอยู่หันบ่
แผงรวมของระบบ ต่างๆ ทั้ง tuner แล้วก็ processor นะครับ ต่างๆก็จะรวมอยู่ในนี้
สิกินข้าวกับหยัง
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสายแพนะครับ แอล วี ดี เอส นะครับ ที่จะไปยัง panel เนาะ panel ก็จะอยู่ใต้แผงรีโมทตัวนี้นะฮะ ตัวรับรีโมท โอเคนะ ก็แกะออกได้นะครับ นะ ก็ นี่ก็จะเป็น
ชอบให้แมวนอนเด้อ
แผง ทางด้านหน้าจอนะครับ ซึ่งก็จะรวมเอา T-con ไว้ใน แผงที่จอเลย T-con T-bar นะ รวมอยู่ในแผงนี้นะครับ นะเป็นแล้วก็เชื่อมต่อด้วย แอล วี ดี เอส นะครับ ซึ่ง แอล วี ดี เอส ก็จะมี ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟ สามจุดสาม อะไรต่างๆนะครับ ที่ต้อง วิ่งเป็นข้อมูลขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงไปเลี้ยงยัง
เป็นหยังอีจอยอะจอย
แผงหน้าจอนะครับ โอเค ก็ นี่ก็เป็นโดยรวมนะครับ ทีนี้อาการนี้มันจะเกิดจากอะไรนะครับ ผมเคยอ่านใน ในเว็บบางเว็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ หรือเว็บ เว็บไทยเราบางบางที่เขาบอกว่า
เป็นบ้าบ่เหรอ
น่าจะเกิดจากสายนี้นะครับ สายแพแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองดูก่อน นะครับ เกิดจากสายแพ นะครับ เกิดจากขั้วต่อพวกนี้แหละนะครับทำให้ ทำให้สีมันเพี้ยนหรือว่าภาพเป็นขี้กากนะ เดี๋ยวจะลองดูนะ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอ เอ่อดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองถอดดูก่อนก็ได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ซ็อกเก็ตของตัว ตัวรับนะครับ เต้ารับ นะครับทีนี้ก็จะเป็นตัวเสียบ ตัวเสียบก็อยู่ในสภาพดีนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่า ลอง ต้องลองเอาสเปรย์มาฉีดนะฮะ ดูก่อน นะครับ ผมเห็นใน อินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาใช้สเปรย์พวกสเปรย์น้ำมันอะไรก็ได้นะ นะครับ พวก contact cleaner อะไรประมาณนี้นะ พลาตินัม นะครับพลาตินัมเกรด ผมก็ใช้ตัวนี้แหละราคาถูกดีนะฮะหาซื้อที่อมร อมรนะนะฮะ คลาวหรือเปล่าประมาณนี้ ก็ราคาถูกดีนะเดี๋ยวจะลองดู อืมเนาะ นะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้อันนี้ก็ได้ อะไรล่ะ โซแนกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าใครไม่มีจริงๆนะครับ นะครับ แต่ผมก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับถ้าใครไม่มีใช้ของฟิลิปก็ได้ ของฟิลิปยิ่งดีนะฮะเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนช่างผมก็ได้ทำการ ทำการถอดสายแพรออกมานะครับ เดี๋ยวก็จะลองมาฉีดดูก่อนนะครับเผื่อว่าสามารถแก้ปัญหานี้ได้ นะครับ ด้วยน้ำมันอันนี้แหละ ใส่หลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ คลาว <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นพระเอกของงานหรือเปล่า เดาๆเอานะอาจจะพอใช้ได้ก็ได้นะ เห็นบอกว่ามีคุณสมบัตินะครับ ฉีด ต่างๆนะฉีด รถฉีดลานะ นะฉีดวนลงวนลุ่มนะคอนตรงคอนแทควาริเอบงเอเบิลนะบานพับอย่างเงี้ย วนลุ่มสไลด์อย่างเงี้ยนะ เห็นว่าอย่างนั้น นะครับแผ่นปิ้น ก็ฉีดได้ หัวเทียนจานจ่ายรถยนต์ บานพับ variable นะ อ่าโอเคเดี๋ยวจะลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองฉีดตัวนี้ดูก่อน พอดีไม่มีมือจับนะฮะต้องประทานโทษตัวนิดหน่อย ก็จะฉีดที่คอนแทคนะ นะครับฉีดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาพอประมาณนะฮะ เอาพอประมาณนะนี่ก็ฉีดไปแล้วนะครับเหลืออีกด้านนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดอีกด้าน ด้านนี้ต้องหงายนะ ครับอ่าโอเคเดี๋ยว จะลองฉีดดู นะครับ ฉีดไว้ตรงกลางก่อนนะมันจะออกด้านข้าง อ่าโอเคนะฮะ โอเคนะ มีจุดแรกด้วย โอเคนะ นะครับ อ่ะ ก็ทิ้งไว้สักพักนะครับให้น้ำยามัน ละลายก่อน
ว่ามันยังหน่อยอยู่นี่
อ่าให้มันไปทำปฏิกิริยากับ
ว่ามันยังเนี่ย
กับทองเหลืองนะ เดี๋ยวมันจะไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปละลายสนิม ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบดู โอเคนะ คอนแทคก็ยังยังสวยงามอยู่นะครับ ยังไม่มีสนิมอะไร ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการใส่เข้าไป ผมขอใส่ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็ใส่ตัวนี้ด้วย ต้องเล็งดีๆนะฮะ อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับผม เพราะผมต้องจับกล้องด้วย โอเคใส่เข้าไปแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะสายมาปิดไว้ ให้เหมือนเหมือนเดิมนะฮะ จะจัดสายให้เหมือนเหมือนเดิมนะ โอเคนะครับ อืม อันนี้ก็ไม่รู้นะมัน จะโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ ผมจะเสียบเสาอากาศก่อนแล้วกัน โอเคกดปลั๊กด้วยปลั๊กอยู่ไหน เดี๋ยวอันนี้เข้าไปก่อนนะครับ ตัวรีโมทนะ เอ่อ เดี๋ยว เอาไหนล่ะปลั๊กโอเค อันนี้ก็ปลั๊กนะปลั๊กเป็น แบบ สามตานะ โอเคเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไป ไม่รู้จะโอเคไหมครับเพราะว่าผมก็เปิดเปิดไว้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง มันจะโอเคไหมเนี่ย โอ้โห สีปกตินะครับ อืม ปรากฏว่าใช้ได้แฮะ <laughs> เออ นะ นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้แหละครับ อาจจะเกิดจากสายแพก็ได้นะครับ แสดงว่าสมมติฐานถูกต้องนะ นะครับ นะ ก็โอเคนะครับ สีปกติ นะ ไม่เป็นเส้นแล้วนะครับ สีเขียวก็หายไปแล้ว โอเคนะ สีแดง สีเขียวมาชัดนะฮะ ดูชาร์ตก็ได้นะ สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน สีทุกสีมาครบนะครับ หน้าจอไม่เขียวอีกต่อไป ก็โอเคนะครับ สำหรับการแก้ปัญหาอาการจอเขียวภาพเป็นขี้กากนะฮะ ไม่ชัด สำหรับยี่ห้อ แอล จี นะครับ นะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนช่างทุกท่านที่รับชมนะครับ ครั้งหน้าถ้ามีอะไรดีๆ ก็จะได้มีโอกาสมาแบ่งปันกันใหม่ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน